เราเราอยู่ข้างบนนั้นแหละเราอยู่ข้างบนนั้นเลย
เราไปขึ้นบนนี้ไหมเฮ้ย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 
นั่นแหละเป็นไงอ่ะ
เจอคนกูว่าแล้วไง
คุณบูนขึ้นมาชูบสิ
คนบน ตายแล้ว
ยิงอยู่ครับยิงอยู่ <laughs> ให้ยิงก่อนได้ไหม
คุณอย่าพึ่งคุณคุณต้องเอาเพื่อนร่วมทีมมาไว้ก่อนนะคะ
เอา อย่างวะ
ใครอ่ะพี่นิว
ไม่รู้ไม่ได้เชิญมา
แปลว่าคุณใจบางต้องเชิญแน่เลยครับ
ใช่ใจบางเชิญเรา
โง่เป็นไงล่ะครับ
อะไรเนี่ยสองคนนี้เป็นแฟนกัน
ฮะใครเป็นแฟน
ไม่ได้เป็น พี่น้องครับพี่น้องพี่น้อง
พี่น้องเขา
อ๋อเป็นพี่น้อง
เขาแต่งงานกันเฉยๆไม่มีคู่แต่ง
อ๋อไม่มาแต่งกับเราเหรอ
เอาไม่เอาเกรงใจ
ไม่
อ้าวเกรงใจด้วย
รู้จักกันเมื่อกี้เองโอ้โห
เอาเดี๋ยวก็รู้จักกันเยอะกว่านี้
ยอดเลย เพื่อนคุณนี่เป็นมิตรง่ายเนาะคุณใจบาง
ใช่คุณใจบางใครเนี่ย
เชิญมาครับไม่ได้เชิญมาครับ
อ้าว
ใครเชิญมาเนี่ย
เลขห้องที่เปิดเลขห้องอ่ะ
อ๋อเออขวัญไม่รู้เรื่องเลย
เออขวัญเนี่ย พวกเธอเป็นพี่น้องกันจริงๆหรือแค่รู้จักกัน
เป็นพี่น้องกันจริง
พี่รักกัน จริง
อ๋อบ้านบ้านเดียวกันใช่ไหม
บัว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 ไม่จากกันครับ
ๆไม่ไม่ไม่
อ๋อญาติญาติกันโอเคครับ
ใช่
เป็นคนจังหวัดไหนอ่ะ
กรุงเทพ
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 เชียบให้เชียบ
ลงมาซีเรียกันไหมลงมาซีเรียกันไหม
ได้ได้ได้ใครจะลงเอาพาให้นิวลงเอา
เดี๋ยวถ้าตายนะจะด่าพี่นิวยับเลยเอาดิ
แล้วแต่นิวนิวอยากลงไหนลงเลย
ไม่เอาดีกว่าเรียกแหละลงนี่ดีกว่า
เอานิวนิวไม่ใจอ่ะ
เดี๋ยวพาเพื่อนตายไงเดี๋ยวลงแรง
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเพื่อนตายเนาะ
เดี๋ยวโดนด่าอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมันผิดพลาดที่เราเดี๋ยวเราตายเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องขวัญตายใช่ไหม
ใช่เราต้องปกป้องเราเป็นพี่ดีเราต้องปกป้องน้อง
นี่ สุดยอดเลยพี่แบบนี้โอ้ แล้วใจบางชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อน้ำ
ไม่รู้อ่ะเขาไม่ได้เปิดไมค์คุยกับพวกเรา
อ่ะอ่ะ
เขาชื่อน้ำเขาบอกแล้วพี่นิวหัดอ่านมากเขาบอกให้
อย่างจี้อะครับ
เออเอา
เออแต่ว่าแต่ ชื่ออะไร
แล้วหมายเลขหนึ่งชื่ออะไรอ่ะ
อ๋อชื่อบูธชื่อบูธ
ชื่อบูน
บูธ
บูธ
แบบรองรองเท้าบูทอ่ะ
อ๋อบูธ
เออ
แล้วอายุเท่าไหร่เหรอ
อายุสิบเจ็ด
อ๋อ
โอ้
แล้วเธออ่ะ
ห้า
อ้าวสิบห้าโอเคกับสิบสิบอะไรสิบสาม
สามสิบสามเสยไม่ไหวเลย
สิบสี่
พี่นิวบอกเขาไป
สูงไป
เท่าไหร่เท่าไหร่
ยี่สิบ
ไม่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 เป็นน้องเป็นน้องหาอะไรอายุเยอะกว่าพี่วะ
ขวัญเป็นน้องอ่ะ เออ
พี่น้องบ้านไหนวะน่ะ
ปวดจิตปวดใจ เอ่อใครมีเหรียญสักเหรียญไหม
มี
มีมีมี
มีอะไรนะ
เหรียญเหรียญเหรียญ
มีข้าวเหนียว
เหรียญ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 ห้าเหรียญสิบ
หิวอ่ะข้าวเหนียวอ่ะ
พี่นิวขอเหรียญหน่อยพี่นิว
จะเอาไหมนี่
ไม่เอา
เอาสิพี่นิว
เอามา
มานี่สิโหเจ้าเอาผิดคน
อ้าวอ้าวงงพี่นิวเอางง
ผิดคนนะป้า
พี่นิวงงอ่ะครับ
บอกเอาแต่ได้ยินเป็นข้าวเหนียวเฉย
เอาข้าวเหนียวส้มตำไหมอร่อยนะ
ไม่ไม่ไม่
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง
เออพูดแล้วหิวเลยไป เอาของหมด
ไป
เอาใครยิงกันอ่ะดูดิ
โอ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพึ่งเด
ยิงกันไม่รอเพื่อนน่ะ ใครมีบาเลตขอหน่อย
บาเลตคืออะไรวะ
อ้าว
เออ
โอ้ยข้างบนบนเขาบนเขาบนเขา
เฮ้ ยเรียบร้อย
ลงมาสิคุณโอ้โหนี่
ดึงประมาณสองคนสองคนสองคน
มอบหนึ่งมอบหนึ่งแล้วมอบหนึ่งแล้ว
คนเดียวเหรอ
ดาวแล้วดาวแล้ว
เฮ้ยมันกระโดดยิง
ดาวแล้วดาวแล้วดาวแล้ว
ดาวแล้วเราเนี่ยดาวเราเนี่ยดาว
เพื่อนเราดาวแล้ว เออ
อ่าแป๊บหนึ่งนะ
วิ่งหนีไวยังอ่ะวิ่งปะทะได้ไม่นานอีกนะ
เอา
โอ้นี่
เฮ้ยชุบคนเดียวพอชุบคนเดียวพอ
เชี่ย
วิ่งขึ้นมาบนบ้านเลย
ไม่ขวัญแตก
กูล้มที่หลังนะกูยังตายก่อน
ขวัญต้องหลบมุมแบบเราดิเนี่ยเอาหัวมุดกำแพง
เอ็ก เอ็ม แปด ตรงต้นไม้หนึ่งตัว โอ้ใจบางล้มอีกแล้ว
มาชุบได้ไม่ยอมมาชุบเนาะก็รู้ว่าตัวเองมีนั่นน่ะมีอะไรวะ
โอเคขวัญอย่าเพิ่งบ่นใจ
เล็งเอาเล็งเอาเล็งหาศัตรูไม่เจอ
ม็อบ
โอ้โหห้าร้อยไปนะครับจังหวะนี้ทำไมคุณยิงโหดทำไมคุณล้มง่ายอ่ะ
อ้าวลามมาฮอดเราแล้วบัดนี้
น่าจะเป็นคนอีสานนะ
แมน
แม่นปะเนี่ย
แมนตัวเนาะโอ้ย
แม่งเข้าไปเนาะ
แตก
สุดยอดนะครับ
อยากได้บาเรตอีกสักกระบอก
แต่ล้มง่ายอันนี้ก็คือไม่ไหวนะบอกให้
เหรอแต่เราก็ไม่ตายนะบอกให้ หยอกหยอกเล่นหยอกเล่น
โอ้โหหลบอยู่คนเดียวใครจะไปหลบได้วะนะคะ
โอเคขวัญโอ้โห
ของหายโคตรไวเลย ของหายโคตรไวเลย
เออของหายโคตรไวเลยใครเอาไปวะโอ้ยอย่าให้รู้นะ
พี่นิวหลุด
เอาพี่นิวไปไหนอะ
หลุด พี่นิวเน็ตหลุดรอเขาแป๊บนึง
ได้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 
พี่นิววิ่งมาดิเฮ้ย
โอ้ยแค่หมอกจะกลัวอะไร
เออแค่หมอกจะกลัวอะไร
หนอ
นี่พี่นิวอย่างโหด
โอ้ อย่างชอบพี่บูจริงๆใช่ป่าวะเออนั่นแหละใช่
เอามาชอบเราได้ไงเขินนั้นเนี่ย เออเพิ่งเจอกันมาชอบกันได้ไงนะ
อย่างชอบอ่ะพี่นิวโคตรอ่ะ
มาชอบทำไมโอ้ย
โอ้ไม่ชอบเขาอีก
เนาะมาชอบเฮ้ยเขินน่ะพี่นิว ดูเขาดิ
ดิอย่าปั่นดิ
ใครใครหัวล้อเมื่อกี้
พี่นิว
เราเอง ชื่อชื่อชื่ออะไรนะหมายเลขหนึ่งชื่ออะไรนะ
แข็ง
บุช
ชื่อน้
โอ้ย
บุช
หนึ่งชื่อบูธหมายเลขสองชื่อน้
ำอ๋อเดี๋ยวไม่ดูผิดคนขอโทษขอโทษ
คือเราทอด ต่อเลย
เฮ้ยใครมาดูเราเนี่ย ขวัญมาแอบดูเราอ่ะ
ำไม่รู้สินะ อะไรอ่ะ
ขวัญคิดอะไรกับเราหรือเปล่า
นี่ฉันต้องเป็นคนเศร้าใช่ไหมถึงไม่ได้เล่นกับพวกแก
เดี๋ยวรอบหน้าครับ
เจอเจอ
ขวัญไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราไม่ให้ขวัญตายแน่นอน
เจอเจอ
เฮ้ย
รอบหน้าเล่นปะล่ะรอบรอบหน้าเล่นปะล่ะ
เล่นสิโอ้โหเจอคนด้วยล่ะ
โอ้โห
กำลังไปกำลังไป
อ่ะ พี่นิวมาด่วน
แตก
โอ้ตาย เป็นไงล่ะทำไม่ได้ละสิ
เออ เอ้าทำไมไม่ตายอ่ะ
เอาทำไมยิงไม่โดนอ่ะ
อยู่ไหน
อ้าวเราเราขึ้น damage แล้วแสดงว่า bug ใช่ไหมเมื่อกี้ขึ้น damage ไหม
ไม่ขึ้น
แต่ของเราขึ้นไงแสดงว่า bug
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
อะไรอ่ะนิสัยไม่ดีเลย
ไปแล้วครับเราไม่มีปืนชาร์จขอเว้นระยะ เว้นระยะสองเมตรป้องกันโควิด
มันอยู่ไหน
พี่นิว
เนี่ยมันอยู่ในบ้าน
พี่นิวนั่นไงพี่นิวเห็นไหม
โอเค
แตก
หายเลย ไม่ไหวนะไม่ไหว
ได้ไงกูว่าแล้ว
ระวังระวังตรงป้อง ตรงป้อง
ว่าแล้ว
ตรงป้องต้องลาออกนะครับ คุณระวังตาย
ได้ได้ได้
ไม่น่ารอด
พี่นิวพี่นิวเข้ามานั่น ทำอะไรอะอยู่ตรงนั้น
เอ้าไม่โดน
โหสามีของ
แตก เฮ้ยเอ้ยเราก็จะแตก
โอ้เลือดเลือดน้ำด่วนน้ำด่วน
ตรง
ใจ สู้อะ
ได้ตายเด้
อ้าว
อยู่ต่อเลยได้ไหม
อยู่ไม่ได้
โคตรเพราะ
ได้ยินด้วยเหรอ
โอ้โหดังซะขนาดนี้
ไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยินมั้ง
มันมีตั้งสองตัวมึงจะเอายังไง
ใจเย็นใจเย็น
อ้าว
พี่นิวเอาไงดี
หนีนี่ครับ
อ้าวพี่นิวบอกนี่โอเคตามพี่นิวไปแล้วกัน
ต่อไอ้บอลเลย
อุ้ยอ้าวนั่นอื้อหือ
ม็อบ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 
ยิงดิ มีประเด็น
ชิบหายคอยจะหลุดเลย
ม็อบ มันน่าจะไปไกลละไปพี่นิวเราชิ่ง
สองปีผู้ที่อายุเยอะกว่าเรียก ผู้อายุน้อยกว่าว่าพี่ ว้าวยอดเลยประเทศไทย
ประเทศไทยไม่เจริญหรอก
เดี๋ยว
มีนายกไปแบบนี้อะเนาะ
เดี๋ยว
ใช่
ไม่ต้องพูด
คุณบูธอยู่จังหวัดอะไรครับ
อยู่ขอนแก่นครับ
คุณบูธ
ครับว่าไงครับเรียกคุณบุตร
ทำไมคุณไม่รอฉันเลยแต่ถ้าฉันตายขึ้นมาทำไงเนี่ย
อ๋ออันอันนี้เสียงเสียงพี่นิวเหรอ อันนี้พี่นิวพูดใช่ไหม
ใช่
โอเค
ทำไมคุณไม่รอฉัน
เอาก็ตามมาอยู่นี่ไงเดี๋ยวไปก่อนไงจะได้เผื่อเจอศัตรูจะได้รับกระสุนก่อน
คุณบูธยิงถังแดงให้หน่อย
ฮะคุณบูธยิงถังแดงให้หน่อยเดี๋ยวกระสุนยิ่งน้อยอยู่ แต่ละคนนอ
เราเราอยู่ข้างบนนั้นแหละเราอยู่ข้างบนนั้นเลย
เราไปขึ้นบนนี้ไหมเฮ้ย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 
นั่นแหละเป็นไงอ่ะ
เจอคนกูว่าแล้วไง
คุณบูธขึ้นมาชูบสิ
คนบน ตายแล้ว
ยิงอยู่ครับยิงอยู่
คุณอย่าพึ่งคุณคุณต้องเอาเพื่อนร่วมทีมมาไว้ก่อนนะคะ
ให้ยิงก่อนได้ไหม เอา อย่างวะ
รู้แล้วประเทศไทยไม่เจริญเพราะใครเพราะพี่นิวนี่เอง
เออ อย่าว่าพี่นิว เดี๋ยวพี่นิวเสียใจ
โอเคโอเคมีคน
โอ้โหโอ้โห
พี่นิวผมคงไม่รอด
พี่นิวก็มาช่วยเขาสิ อ้าว
ลาก่อนพี่นิว
พี่นิว
เรามาไกลได้แค่นี้สินะ
โคตรแม่น
เอ้าคนละทีมเหรอ
แม่นที่สุดที่เติมมา
นี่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 นี
พี่นิว่
เขาไม่ทันขอโทษที อ้าว
อ้าว
กดรับสิ รับหน่อย
อยากให้รับต้องร้องเพลงให้ฟังก่อน
ได้เลยเหอะขนาดเลยร้องเพลง
อ่านิวนิวร้องมาก่อน
ร้องเพลงอะไรอ่ะ
เอาเพลงที่นิวชอบฟังเลย
เราจะทำ
เดี๋ยว
ดูดิ
อยากบอกให้คุณนั้นนะ
เอ้าจะขำ
ทำไม
พี่นิวอย่าขำดิ
ทำไมเนี่ย
โอเคไม่เข้าเลยทุกคนต้องเงียบนะ
อย่างชอบเลย
อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมี
พี่นิวอย่าขำ
เอออุ้ยเขินนะเนี่ย
จบไหมเนี่ย
อยากบอกให้
เสียเขี้ย
มันได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมีแค่คุณมันต้องร้องอย่างนี้ไม่ได้ติดข
อ๋ออ่าได้ได้ได้ อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมีแค่คุณโอเคพอแล้ว
เอ้ามันยังไม่พอเลยอ่ะ ยังไม่ถึงท่อน
โอเคก็ได้ อยากบอกให้คุณนั้นได้เข้าใจว่าทางดวงใจผมมีแค่คุณทำงานเก็บเงินไปสู่ขอคุณวอนพออย่าเพิ่งยกคุณให้ใครจับสิเงินทองเป็นของนอกกายค่าฟันกันตายไปหลายคนโอเคพอแล้ว
ให้นามสกุล
จบแล้วจบแล้ว
ผมเป็นของคุณทั้งชีวันนี้ยอมพี่ให้เลย
นี่ขวัญร้องอย่างเพราะว่ะ
พี่นิวไม่ยอมต่อให้จบอ่ะ
เราไม่เป็นแล้ว
อ่าโอเครับพี่นิวก่อน
โอเค
ปึ๊บ
โอ้โห
เย่เย่เย่
อ่าตาขวัญละ
ไอ้ขวัญเรา
ร้องเพลงอะไรอ่ะพี่นิว
แฟนตัวยงเลย
แค่เธอส่งยิ้มมาหัวใจเอ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ร้องผิดร้องผิด
ทำอะไรกันเนี่ย
เอาใหม่ร้องผิด
กำลังรับแอดอยู่กำลังรับแอดอยู่แบบนึง
แค่เธอส่งยิ้มมารู้ไหม รู้ไหม รู้ไหมอะไรวะ
รู้ไหมว่าเธอทำฉันกระวนกระวาย
เอาเพลงอื่นก็ได้ พี่นิวหยุดปุบปากไปเลยนะ
อุ๊ยเหี้ย
เดี๋ยว
เพลงนี้เพลงนี้เพลงนี้ ว่าแต่ผู้บ่าวบ้านคุณอยู่ที่ใด ความจะเลยไปต่อให้เมาแค่ไหนก็ไปหาว่าแต่ผู้สาวบ้านคุณอยู่ที่ใดขอกระซิบว่ารักที่ใกล้บ้านไหนคุณบอกไอ้มา
เฮ้ยอย่างเพราะ
รับดิ
อ่ารับรับโอเคผ่าน mission ผ่าน mission อ้าว ดีใจขนาดนั้นเลย <laughs> ไปนอนดีกว่า
เอ้านอนเร็วจัง
ง่วงและราตรีสวัสดิ์ โอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ